ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้ เทศบาลเมืองราชบุรีครับเชิญนะครับ ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณี ลอยกระทง วิถีใหม่ New Normal นะครับ ปลอดภัยไร้ covid-19 นะครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ ริมเขื่อนรัฐประชานะครับ โดย นายศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ได้มาเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับลอยกระทง วิถีไทย New Normal นะครับ เรามาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ครับบริเวณนี้คือบริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองครับเป็นสถานที่ที่จะต้องจัดเตรียม ลอยกระทงนั่นเองนะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้เทศบาลเมืองราชบุรีก็ มีการเตรียมความพร้อมนะครับ ได้ จะมาลอยกระทงแบบ New Normal ที่นี่นะครับ ก็จะนำ มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ มีการเตรียมความพร้อมนะครับ เป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือ ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ริมเขื่อนนะครับ รัฐประชาพัฒนานั่นเองนะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับ ครับบริเวณด้านนี้คือเขื่อนรัฐประชาพัฒนานั่นเองนะครับ ที่จะ เตรียมลอยกระทงวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นี่ครับ อันนี้คือโฉมใหม่แลนด์มาร์คใหม่นะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรี นำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ครับก็จะอยู่ตรงข้ามนะครับ สนามหญ้านะครับ สนามหญ้า ตลาดราชพัสดุนี่เองนะครับ นี่คือสนามหญ้าหอนาฬิกานั่นเองนะครับ ครับนี่คือเมืองคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกรนะครับ วัดขนอนหนังใหญ่ตื่นใจถ้ำงามตลาดน้ำดำเนินนั่นเองนะครับ ครับบริเวณด้านหน้านั้นครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ จังหวัดราชบุรีครับครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ เตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อที่จะให้ทันกับ งานลอยกระทงนั่นเองครับแลนด์มาร์คใหม่นี่คือ โอ่งมังกรขนาดยักษ์นะครับ นี่คือโอ่งครับ ขนาดยักษ์ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตัวนี้นะ ติดกับ ตลาด นะครับราชพัสดุนะครับสนามหญ้านั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ครับ บริเวณด้านนี้ครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับของ จังหวัดราชบุรีนั่นเองครับที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว ชมนะครับเมืองราชบุรีนั่นเองครับ มังกรขนาดยักษ์เลยนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเห็นไหมครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ยักษ์เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง เร่งก่อสร้างกันอยู่นะครับ ครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างกันอยู่ครับ ครับวิสัยทัศน์เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับความสะอาดเด่นเน้นการศึกษา พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมนะครับ ครับกำลังปรับปรุงสวนหย่อมภูมิทัศน์นะครับ ให้ได้น่าดูน่าชมน่ามองนะครับทิวทัศน์นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านนี้ครับเป็นริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านฝั่งนู้นนะครับเป็น สะพานดำนะครับหรือสะพานสิริลักษณ์นั่นเองนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ กำลังก่อสร้างเหมือนกันครับเป็นสะพานลอยฟ้านะครับ สะพานแห่งใหม่นั่นเอง ครับสำหรับบริเวณด้านหน้านี้ครับเป็นตลาดสนามหญ้านะครับ ราชพัสดุนะครับ ส่วนใหญ่หรือว่าเป็นตลาดโต้รุ่งนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะมีหอนาฬิกาด้วยนะครับตรงนี้นะหอนาฬิกานะครับ จะเปิดทำการหาตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะบริเวณด้านนี้นะครับ ครับนี่คือตลาดเก่าคอยกิ้วราชบุรี200 ปีนะครับ ซึ่งจะมีวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ขาย มาจำหน่ายนะครับมาจำหน่าย สินค้านะครับคึกคักมากครับช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับที่ เมืองราชบุรีนะครับ ขออนุญาตได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขายกันแล้วนะครับ ตลาด สนามหญ้านะครับอันนี้เป็นอะไรนะครับเนี่ย
ขนมบ้าบิ่นครับ
ขนมบ้าบิ่นนะครับอ๋อครับ ขายตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ วันนี้นะครับ ที่สนามหญ้าครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ขายก็เริ่มขายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ผมมีคนมาซื้อกันแล้วนะครับ
ใช่ไหมคะเพิ่มเป็น2เป็น4เลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะครับ กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ25 บาทครับ
25 บาทเอา1กล่องนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวผมมารับนะครับ ครับกำลังคึกคักกันแล้วครับทงด้วยเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ขายกระทงขายกล้วยทอดตอนนี้ อ๋อน่าทานมากๆเลยนะครับ วันนี้สนาม อันนี้ก็คือลูกชิ้นนะครับปีนี้ทำกระทงขายได้ไหมปีนี้ อ๋อวันนี้ขาย
เตรียมมาแล้วค่ะเตรียม
อ๋อนะครับ นี่ขายกล้วยทอดเนาะ กล้วยทอด ผมก็มาเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีได้ มา ลอยกระทงแบบ New Normal นะที่เทศบาลเมืองราชบุรีจัด ครับ
เชิญชวนเลยค่ะน่าจะสนุกลอยกระทงปีนี้
ครับก็ ครับ เอา20 บาทนะครับ
ได้
เดี๋ยวผมมารับนะ20 บาท
ร้อนเลยค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวมารับนะครับ อันนี้ทำกระทงด้วยนะครับแม่ค้าขาย ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ครับสำหรับบริเวณด้านนี้คือด้านในนะครับสนามหญ้านั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงเวลากลางวันนะครับ ทุกคนก็จะคึกคักมากนะครับ มารับประทานอาหารมื้อกลางวันกันด้วยนะครับ ครับอันนี้คือตลาดราชพัสดุหรือสนามหญ้านั่นเองนะครับตัวนี้ นะครับ ผู้คนก็จะมารับประทานอาหารกันก็จะถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือกลางวันคึกคักนะครับ ถ้าหากว่าช่วงเวลากลางคืนก็จะคึกคักมากกว่านี้นะครับ ครับเที่ยวชมตลาดราชพัสดุครับนี่มีร้านคนละครึ่งด้วยนะครับ มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปลากระตักหมึกกรอบทาโร่กรอบนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันครับ ร้านนี้ก็มีขนมด้วยนะครับขนมไข่เต่า เอาสัก20 บาทครับ โอเคนี่ขนมไข่เต่าน่าทานมากๆเลยนะครับ นะ
ยังไม่ได้เพิ่งมา
อ๋อครับครับได้ครับโอเค20 บาท นะครับ อันนี้คนละครึ่งด้วยนะฮะ อ๋อคนละครึ่งได้โอเค จะซื้อไปแล้วครับไปทานที่ สำนักงานครับสำหรับบริเวณด้านนั้นพ่อค้าแม่ขายก็กำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับช่วงเวลากลางวันครับครับอันนี้คือตลาดสนามหญ้าครับผู้คนก็จะมากันเยอะมากครับ ช่วงเวลากลางวันคึกคักมากทีเดียวนะครับ ครับมีโครงการคนละครึ่งด้วยครับตอนนี้นะครับ นี่ร้านปังก้อนะครับปังก้อนทองเนาะ อ๋อนี่ก็น่าทานมากๆเลยครับท่านผู้ชมมาดูมาชมกันครับ ครับสำหรับบริเวณตรงข้ามกับสนามหญ้าก็เป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีนะครับ เหตุด่วนเหตุร้ายนะครับแจ้งเหตุต่างๆก็แจ้งได้ที่นี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ตำรวจภูธรนะครับจังหวัดราชบุรีนะ อันนี้คือถนนอมรินทร์นะครับถนนอมรินทร์ จะคึกคักก็จะเทียบได้กับว่าเป็น นะครับ เหมือนกับเยาวราชทีเดียวนะครับด้านนั้น ครับวันนี้วันที่16ก็จะคึกคักไปด้วยครับคนซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขายลูกชิ้นด้วยนะครับเยอะแยะมากทีเดียวครับ สวัสดีครับโอเค คึกคักมากครับจะมาซื้อไปกินแล้วนะครับน่าทานมากๆเลยครับขออนุญาตหน่อยนะ โอเค วันนี้ซื้อไปกินนะครับวันนี้ น่าทานมากๆเลยครับ ตรงข้ามหน้าธนาคารออมสินนะครับ วันนี้นะครับ ครับบริเวณตรงนี้คือเด็กดินนะครับเด็กดินนะครับ เป็นบริเวณที่เทศบาลเมืองราชบุรีจะ จัดให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมนะครับได้มาร่วม ลอยกระทงนะครับแบบ New Normal นั่นเองนะครับ อันนี้คือ เด็กดินนะครับ ตรงข้ามกับ เฝอลุงโอ่งนะครับเฝอลุงโอ่งด้านนี้ครับ นี่จะถ่ายทอดบรรยากาศให้กับพี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันครับได้มาดูได้ชมนะครับ อันนี้คือแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตรงบริเวณบันนี้คือบันไดลงนะครับที่เทศบาลเมืองราชบุรีนะครับจะจัด ให้กับพี่น้องประชาชนได้มาลอยกระทงนะครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านี้ครับเป็นสถานที่นะครับลอยกระทงนะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะมีกระทงยักษ์ทำด้วยนะครับ แต่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือแม่น้ำแม่กลองนั่นเองนะครับ แม่น้ำแม่กลองของ ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนานั่นเองนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับเห็นไหมครับ วันที่ 19 นะครับพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 2564 มาร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ วันลอยกระทงครับวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเองนะครับ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนได้มาร่วมนะครับ ที่ริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนา นะครับ ริมแม่น้ำแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ครับก็คงจะนำเสนอท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม